10 เมนูขายดีที่สุดที่ครัวเตยหอมครับ เราไปเริ่มต้นกันที่อันดับที่ 10 เมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูหมัก เพื่อนๆเตรียมตามนี้ได้เลย เส้นใหญ่ 250 กรัม หมูหมักนุ่มๆ 60 กรัมครับ จานนี้พ่อครัวกินเอง ผมขอใส่ไข่ไก่ 2 ฟองนะครับ ส่วนคะน้าก็แล้วแต่ชอบเลย อย่าลืมกระเทียมสับสัก 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเปิดไฟตั้งกระทะได้เลย ใส่น้ำมันลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับของเราครับ เจียวให้หอม แล้วก็ตามด้วยหมูหมักนุ่มๆ ปกติแล้วเมนูนี้ที่ครัวเตยหอมขายในราคาจานละ 30 บาทครับ ไม่ว่าจะใส่จานหรือใส่กล่องก็ราคาเท่ากัน หลังจากที่หมูของเราเหลืองได้ที่ครับ ตอกไข่ลงไปได้เลย วันนี้ผมใส่ 2 ฟองนะครับ ปกติแล้วถ้าขายจริงๆก็ใส่ไข่ไก่แค่ฟองเดียวนะครับ หลังจากที่เราใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วตีไข่ของเราให้เข้ากับหมูให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยคะน้าที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปได้เลย ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาไม่นาน เสร็จแล้วก็ตามด้วยเส้นใหญ่ของเราครับ ใส่ลงไปได้เลย สำหรับเส้นใหญ่นั้นตอนนี้ผมซื้อมาในราคาถุงละ 30 บาท แถวบ้านเพื่อนๆขายในราคาถุงละเท่าไหร่ครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย หลังจากที่เราใส่เส้นใหญ่ลงไปแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ผัดให้คะน้าของเราสุกครับ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสชาติกัน สำหรับในส่วนของเครื่องปรุงนั้นผมจะใส่แค่ 2 อย่างนะครับ มีซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปได้เลย หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ซีอิ๊วดำเป็นขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่เราผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยสัก 2 ช้อนโต๊ะ หรือกะให้เส้นของเราดำได้ที่ครับ เอาให้ดูสวยงาม หลังจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักประมาณ 1 นาที แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายผมจะเพิ่มน้ำตาลทรายสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันไม่เกินครึ่งนาที แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ และนี่ก็คือเมนูขายดีที่สุดของครัวเตยหอมครับ อันดับที่ 10 ครับ กับเมนูเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูหมักนุ่มๆ เพื่อนๆมือใหม่สามารถทำตามได้ทุกขั้นตอนเลยนะครับ สามารถเอาไปปรับให้เป็นสูตรของตัวเองได้เลย ครัวเตยหอมยินดีแบ่งปัน เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขายดีอันดับที่ 10 เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อสำหรับเมนูขายดีอันดับที่ 9 นะครับ เพื่อนๆรอชมกันดูว่าจะเป็นเมนูอะไร ขอบพระคุณทุกการรับชมครับ